รถไม่ได้ขาดก็แค่อยากได้เพิ่ม วันนี้มาเอาอัลติสกลับเต็นท์กัน โอ้โห รีบจัดเลย เติมเบาๆ เอาแค่ 10 คันพอวันนี้นะครับ เหมือนเดิมเติมรถอย่างที่กล่าวไว้นะครับ ก็ได้มาเป็น 1.6G ปี 18 5 คัน 1.8E อีก 3 คัน 1.6E อีก 1 คัน มีทีเด็ดด้วยช้างเผือก CNG 1 คันนะครับ ลองมาไล่ดูกัน เนี่ย อย่าง 1.8 เนี่ย ก็คือตัวนี้ 1 คันเรียวๆเลย สวยๆ ภายในสีดำนะครับ ยังเรียวๆอยู่ เรียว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 จัดเลย 1.6E ภายในก็จะเป็นสีเบจนะครับผม สวัสดีครับเซลโบนัส โอเค แล้วก็ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือ 1.6G แบบนี้ 1 2 3 โอเค มา นี่คันหนึ่ง Perfect เติมเบาๆ นะครับ ทุกคันเรียวหมดนะครับ ไม่มีตั้งแต่แสนปลายถึง นะครับ ถึง 200,000 นะครับ ราคาเบาๆ นี่คันหนึ่งอยู่ที่เซลเอนะครับ มา 1.8E อีกคันหนึ่ง ภายในสีดำ นะครับ เห็นกันจัดจะนี่อีกหนึ่งคัน คันนี้ทะเบียนสวยด้วย 40 Perfect ครับ 1.6G คันสุดท้าย มาลึกหน่อยครับ หน้าศาลพระภูมิ ตัวช้างเผือกอย่างที่ผมบอก เขาคือ 1.6E CNG นะครับผม สวยๆ จะเอาออกยังไงก่อน เดี๋ยวไปเจอกันหลังจากบิวแล้วที่ Perfect ครับผม